ไม่ถูกใช่ไหม
ใช่หลงทางแล้ว
ยืนดิแล้วเจ้าเป็นไรถึงผิวดงผิวดำหน้าตาอัปลักษณ์เช่นนี้ฮะ
เพราะว่าตากแดด
เพราะว่าตากแดดมากๆแล้วมันจะทำให้ผิวดำเพราะว่าแสงแดดมันมี
ใช่ ความร้อน
แสงแดดมันมีภาษาอังกฤษอยู่สองตัวคืออะไร
C
U
U
U อะไร
O
U O ชีวิตมึงอย่าออกป่ามึงอะ อยู่ในป่าแหละ
อาจารย์อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ตอนนี้84แล้ว
โอ้โห ทำไมร่างกายสมบูรณ์อยู่เลยอะ
อ้าว เพราะว่าอยู่ในป่ามันไม่มีฝุ่น
อ๋อ
ฝุ่นอะไร
PM
เฮ้ยขอบคุณมากเลยเนี่ย แล้วเวลากลางวันเนี่ยต้นไม้มันจะคายอากาศ
กัดออกซิเจน
ดูโอ้ยขอบคุณมากเลย แต่กลางคืนมันก็จะคายบรรยากาศมาเป็น
ลม
ลม เดี๋ยววันนี้เองออกไปหาปลา ออกไปหาปลานะ
อืม นี่
นี่เขาเรียกว่าอะไร
สวิง
เอาสุ่มเลือกสุ่ม วิธีหาปลาทำยังไง
ที่หาปลาเจอปลาแล้วก็สุ่ม แล้วก็ใช้มือล้วงเข้าไป
ใช่
ก็จับปลาขึ้นมา
กูต้องรู้มึงต้องจับปลาขึ้นมานะ มึงก็ต้องจับขึ้นมาอยู่แล้ว เอาวันนี้ฉันกินปลาที่ไม่มีเกล็ดอ่ะ
ปลาไหล
ปลาไหลไม่มีเกล็ดแล้วปลาอะไรอีก
ลูกปลาไหล
นี่กูกินยกครอบครัวมาเลยเนี่ย แล้วนอกจากลูกปลาไหลล่ะปลาอะไรบ้างที่ไม่มีเกล็ดนะฮะ
ปลาช่อนแล้วกัน
ปลาช่อนมันมีเกล็ด
ถอดเกล็ดเอาไง
อ่ะหมดแล้ว